บวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง หลวงพี่ดีเนาะ นำทีมโดยผู้กำกับอินดี้ตลอดกาล ตั๊กอรุณศักดิ์อ่องลออ สิทธิรุจน์เสถียรจารุพงศา ผู้อำนวยการสร้าง และประจักษ์ชัยไหทองคำ โคโปรดิวเซอร์ นำทีมนักแสดงโดย ทิดปองสมปองนครไธสง อู๊ดเป็นต่อ บอลเชิญยิ้ม ชูษีเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม เหลือเฟือมกจ๊ก เอมมี่แม็กซิม กานต์วิภากานต์ ศุขพิมาย ชนินทรจิตปรีดา กานต์ทศนะ นวลละอองดอนเสือ มนชยาเซเคอร์ สายเชียร์แสงวิโรจน์ อาชีเสียงหล่อ พร้อมด้วยมิสแกรนด์จังหวัดเลย ชนากานต์นาโสม มิสแกรนด์บึงกาฬ สุมินตราชุดชนบท มิสแกรนด์สกลนคร อรุณลักษณ์โมทนีชัยโชค และนักแสดงอีกมากมาย ภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่ดีเนาะ เป็นการถ่ายทำแบบ one cut ไม่มีการตัดต่อ นับว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหนังไทย และยังเป็นหนัง one cut เรื่องแรกที่ยาวที่สุดของประเทศไทย พร้อมขึ้นแท่นหนัง one cut อันดับหนึ่งของเอเชียและของโลก หลวงพี่ดีเนาะ เป็นเรื่องราวอลเวงณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในแถบภาคอีสาน หลวงพี่ท่านหนึ่งที่มองโลกในแง่ดี มีปัญหาอะไรๆก็พูดว่าดีเนาะ แถมคนในหมู่บ้านแต่ละคนยังพาให้อลเวง เล่าเรื่องด้วยการเน้นความสนุกสนานเฮฮา แต่แฝงไปด้วยสาระและข้อคิด
ใช่ครับเชิญครับ
ผมก็เจอกับพี่ตั๊กมาประมาณสักร่วมประมาณสี่ปีนะครับ ตั้งแต่มีโอกาสทำงานร่วมกันมาระระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ถูกโกงเงินไปเท่าไหร่ครับ
ซึ่งพอตอนหลังมาเนี่ยผมก็
โอ้นิ่งเลยนิ่ง
ด้วยด้วยตัวบริษัทผมเองนะผมชื่อบริษัท Go Social นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย
โอ้
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม sport entertainment นะครับ ซึ่งตอบสนองในเรื่องของกีฬาแล้วก็บันเทิงนะครับ
ว้าว ชอบกีฬาชอบ
พอมาถึงในช่วงของสถานการณ์ปีนี้นะครับ เราก็เลยได้ พ
ฟุตบอัล
ฒนาแพลตฟอร์มไปค่อนข้างจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ
มวย
ซึ่งโดยเฉพาะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องฝากฝากไว้ด้วยนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ตั๊กแล้วก็ ตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วก็มาถึงปีนี้นะครับ
เราพร้อมแล้ว
ก็ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับ แล้วก็คิดว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ ในเรื่องของอ่า One Cut Monk นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นที่น่าสนใจมากครับ
เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่เรา เราถ่าย cut เดียวไม่มีการตัดต่อเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะ one cut กับ long take หนังทั่วๆไปเนี่ยจะมีเป็น long take เยอะมากเยอะมากเรื่อง Birdman หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดอะไรพวกเนี้ยพวกนั้นคือหนัง long take นะ หนัง long take อาจจะมีหลายๆ take อยู่อยู่ในหนังหนึ่งเรื่อง แต่หนังเรื่องนี้มี take เดียวหมาย cut เดียวด้วยนะเพราะฉะนั้นกระบวนการของการทำหนังเรื่องนี้ค่อนข้างยุ่งยากเพราะหนังปกติเราซ้อมแต่นักแสดง แต่หนังเรื่องนี้เราซ้อมทั้งทีมงาน คนที่อยู่ในกองถ่ายทั้งหมดต้องซ้อมนะฮะไม่ใช่ซ้อมนักแสดงอย่างเดียวนะไม่งั้นถ่ายไม่ได้นะไม่ใช่แค่นั้นเราต้องเตรียมกล้องอีกกล้องจะต้องมีความจุมีฮาร์ดดิสก์ที่สามารถ จุได้กี่นาทีนะแบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่ กล้องต้องไม่ร้อนในขณะที่ที่เราถ่ายเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าว่า
อ่าตอนแรกก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีครับเป็นสถิติโลกเพราะว่าอันดับหนึ่งประเทศอิหร่านเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ นาที ตอนแรกพี่เขาจะเอาอันดับหนึ่งไทย อันดับเก้าเอเชีย อันดับยี่สิบห้าของโลก ผมเลยบอกอุ้ยใครจะจำ อันดับหนึ่งของโลกไปเลย เพราะเราจะเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที แต่นี้ได้ยินว่าแบตเนี่ยแล้วก็การ์ดเนี่ยมันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ก็ไหนๆก็ไหนๆ where where is where where นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีไปเลยปรบมือ
ครับตรงตรงตรงนี้นะครับผม
ขอขอค่าตัวขึ้นให้คนละแสนได้ไหมครับ
ครับ ตรงนี้นะครับผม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 มองถึงความเรื่องท้าทายนะครับ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายกับมืออาชีพอย่าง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 อ่าพี่ตั๊กนะครับ ผมผมมองว่ามันเป็นงานที่ท้าทายมาก ฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในอ่า investment ที่ที่ชอบลงทุนนะครับอ่าอะไรที่มันท้าทายนะครับ โดยเฉพาะหนังเรื่องนี้นะครับ มันไม่ได้จบแค่เป็นแค่หนังนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของประเทศไทยที่จะนำเข้าสู่เรื่องเรื่องของบล็อกเชน
ตลาดโลก
เรื่องของตลาดต่างต่างประเทศทั่วโลกนะครับ เข้าไปผ่านเรื่องของบล็อกเชน เอ็น เอฟ ที ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ท้าทายที่สุด แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ
เพิ่มต้นอีกคนละหนึ่งแสนบาทปรบมือด้วยนะครับ
แล้วผมเสริมเสริมอีกนิดนึง
นักข่าวได้ด้วยไหมเขาถาม
เสริมเสริมอีกนิดนึง เอ่อก็คือพอหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่โดยปกติเนี่ยหนังเนี่ยนะฮะ ถ่ายกี่คัทเนี่ยชาวบ้านไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าถ่ายกี่คัท
อ่า เออ
ชาวบ้านจะดูว่าหนังมันสนุกหรือเปล่า
ครับ
วันนั้นเราถ่ายคัทเดียวหนังต้องสนุกด้วย
ว้าว
อ่าอันนี้คือจุดจุดสำคัญของของหนังเรื่องนี้นะ วันนั้นพอหนังสนุกปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจว่ามันกี่คัทแต่คนที่สนใจคือเทศกาลหนังของโลกฮะเขาจะสนใจว่าเฮ้ยพวกมึงทำหนังยังไงคัทเดียวได้เพราะมันจะทำให้หนังเรื่องนี้ไปสู่ตลาดโลกได้ง่ายขึ้นนะเพราะหนังทั่วไปแค่เราเริ่มต้นทำเนี่ยเรากลายเป็น ranking ของโลกไปแล้วว่าอยู่ในเว็บไซต์นะไปไปค้นดูได้ชื่อ longest uncut film นะในเนี้ยตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนาทีนะเป็นหนังอิหร่านนะ
สิบเอ็ด
พอผมเอาเวลาที่ตอนที่เราซ้อมไปเนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้านาทีไปใส่ตอนซ้อมนะเราได้อันดับที่ยี่สิบห้าของโลกอันดับที่เก้าของเอเชียเมืองไทยยังไม่เคยมีใครทำยาวขนาดนี้ที่เคยมีก็แบบอาจจะมีพวก เอ็ม วี ประเทศกูมีอะไรอันนั้นคือ one cut นะ
เออเป็นเป็นชื่อเพลงที่คนกล่าวมากเลยนะครับผม
นะเราก็เลยเอามากล่าวด้วย
ดีมากครับ
โอเคครับ
ภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่ดีเนาะเตรียมฉายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ